ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda Motor ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งได้จัดงานแถลงข่าวเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีมิสเตอร์คัตสึฮิโร่ มูรุกะ ประธานบริษัท Honda มอเตอร์ไซค์ญี่ปุ่น และมิสเตอร์มิโนรุ คาโตะ ผู้จัดการทั่วไปแผนกรถจักรยานยนต์ และเครื่องยนต์อเนกประสงค์ ได้ร่วมงานแถลงข่าวและให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน ซึ่งก็ปรากฏว่ามีสื่อมวลชนร่วมงานในครั้งนี้กันอย่างมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือนิตยสารยังแมชชีน ได้มีการเปรียบเทียบข้อมูลที่ได้จากงานครั้งนี้ว่ามันคือ K Information ซึ่งตัว K ก็หมายถึงคาโตะนั่นเองครับ สำหรับมิสเตอร์มิโนรุคาโตะนั้น เคยเป็นผู้บริหาร Honda ในเมืองไทย ก่อนจะย้ายไปที่อินโดนีเซีย เวียดนาม รวมถึงอินเดีย และสหราชอาณาจักร ก่อนจะกลับไปญี่ปุ่น เป็นผู้บริหารระดับสูง ซึ่งงานแถลงข่าวครั้งนี้ยาวนานกว่า สอง ชั่วโมง และมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งในช่วงของการตอบคำถาม โดยนิตยสารยังแมชชีนได้ถามถึง กระแสข่าวลือเกี่ยวกับการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ ซี บี สี่ร้อย รุ่นใหม่ที่ประเทศจีนว่าเป็นมาอย่างไร มิสเตอร์คาโตะตอบด้วยตัวเองครับว่า มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากในการตัดสินใจ พัฒนารถมอเตอร์ไซค์ สี่ร้อย ซีซี ว่าควรจะมีสเปคหรือคุณสมบัติอย่างไร มันถึงจะโอเค แต่ในที่สุดก็สามารถตัดสินใจได้แล้ว คงต้องใช้เวลาในการพัฒนาสักเล็กน้อย ด้วยคำตอบเพียงเท่านี้ทำให้นิตยสารยังแมชชีน ได้กล่าวยืนยันถึงแผนการพัฒนารถมอเตอร์ไซค์ ซี บี สี่ร้อย รุ่นใหม่ ว่ามีอยู่จริง รอเพียงว่ามันจะเปิดตัวช่วงเวลาไหน จากการคาดการณ์มันน่าจะถูกเปิดตัวกันในช่วงปลายปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพราะว่า Honda เพิ่งจะก่อตั้งบริษัท Honda Motorcycle เซี่ยงไฮ้ เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะมีการใช้โรงงานอู่หยาง Honda ที่กวางโจวเป็นฐานการผลิต จากคำตอบของมิสเตอร์คาโตะ ที่บอกว่ามันเป็นความยากลำบากในการเลือกสเปคของตัวรถ ก็คงเป็นเพราะว่าขณะนี้ตลาดมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ของประเทศจีน เริ่มมีการขยับตัวจาก สี่ร้อย เป็น สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ไปจนถึง หกร้อย และ เจ็ดร้อย ซีซี ซึ่งกำลังได้รับความนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ดังนั้นมาดูกันครับว่า Honda จะเริ่มต้นพัฒนา ซี บี สี่ร้อย เป็นรุ่นแรกในประเทศจีน และอาจจะมี สี่ร้อยห้าสิบ หรือ ห้าร้อย ซีซี ตามออกมาในเวลาไม่นานนัก แน่นอนครับว่า การออกแบบดีไซน์ของตัวรถนั้นจะมีการปรับใหม่ทั้งหมด จะมีส่วนเหมือนกับ ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ มากน้อยแค่ไหน ไม่มีใครตอบได้ในขณะนี้ คุณผู้ชมส่วนใหญ่เสียดายรูปแบบดีไซน์ของ Super โฟร์ อยากให้ Honda นั้นยังคงอนุรักษ์รูปแบบดีไซน์ดั้งเดิมเอาไว้ ก็ต้องมาคอยดูต่อไปครับว่า เมื่อมันถูกพัฒนาเสร็จสิ้นแล้ว หน้าตาของมันจะออกมาเป็นอย่างไร ประวัติศาสตร์ความยิ่งใหญ่ของ ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ นั้น เริ่มขึ้นในปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มันถูกพัฒนาขึ้นมาแทนที่รุ่น ซี บี วัน โดยใช้พื้นฐานเครื่องยนต์มาจากรุ่น ซี บี อาร์ สี่ร้อย อาร์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก มันโดดเด่นด้วยรูปแบบดีไซน์ที่มีความสวยงามลงตัว และมีมนต์เสน่ห์แห่งความขลัง โดนใจแฟนคลับ Honda ชาวญี่ปุ่นมาอย่างมากมาย จุดเด่นสำคัญของ ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ ก็คือ การออกแบบเครื่องยนต์ที่มีการติดตั้งระบบ Hyper VTEC Levo โดยในช่วงรอบต่ำถึงรอบปานกลาง เครื่องยนต์ทำงานเพียง สอง วาล์วต่อหนึ่งสูบ เกียร์ หนึ่ง ถึงเกียร์ ห้า เครื่องยนต์จะทำงาน สี่ วาล์วที่ หกพันสามร้อย รอบถึง หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ส่วนเกียร์ หก เครื่องยนต์จะทำงาน สี่ วาล์วตั้งแต่ หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีขึ้นไป มันคือช่วงเวลาของการพัฒนาเทคโนโลยีที่หลายคนมีความชื่นชอบ แต่ว่ามาถึงวันนี้เทคโนโลยีก็เปลี่ยนแปลงไป การควบคุมเรื่องของมลพิษไอเสียก็มีความเข้มงวดมากขึ้น โดยญี่ปุ่นได้มีการออกกฎข้อบังคับ เรื่องของการปล่อยมลพิษเรวะ สอง ปี บังคับใช้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่งผลให้ Honda Motor ต้องยุติการผลิต ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ และ Super Bodor ตั้งแต่เดือนตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านมาถึงวันนี้เป็นเวลาเกือบ สอง ปี แฟนคลับ Honda ยังคงเรียกร้อง อยากให้มีการกลับมาพัฒนา ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ ขึ้นมาใหม่ ดังนั้น Honda จึงอาศัยฐานการผลิตที่เมืองจีน ในการออกแบบดีไซน์ รถมอเตอร์ไซค์ สี่ สูบเรียง สี่ร้อย ซีซี ถึง ห้าร้อย ซีซี ขึ้นมาใหม่ เพื่อต่อสู้กับมอเตอร์ไซค์หลายๆค่ายในประเทศจีน และยังสามารถนำกลับมาขายที่ญี่ปุ่นได้ เพียงแต่ว่ารูปแบบดีไซน์ของมันนั้น จะแตกต่างไปจากเดิมมากน้อยแค่ไหน เรื่องราวของ ซี บี สี่ร้อย Super โฟร์ จะเปิดตัวออกมาด้วยรูปแบบใด เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ